เปิดโต๊ะทำงานสารวัตรแบงค์ในวันที่ไม่อยู่แล้วยิ่งมองยิ่งเศร้า ที่สถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงโดยเป็นสถานที่ทำงานของพันตำรวจตรีศิวกรสายบัว โดยได้เห็นว่าภายในห้องมีการเก็บเอกสารออกไปบางส่วนเหลือเพียงแต่เอกสารราชการของทางกองบังคับการตำรวจทางหลวง โดยในห้องจะเห็นได้ว่ามีขวดน้ำเปล่าและก็พวงมาลัยวางตั้งไว้บริเวณหลังเก้าอี้โต๊ะทำงานของสารวัตรแบงค์โดยบรรยากาศที่สถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งนั้น ที่ชั้นสอง ห้องทำงานและก็ห้องประชุม ปิดไฟมืดสนิทไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาทำงานในวันนี้ โดยชั้นหนึ่งมีเพียงเจ้าหน้าที่ฝ่ายธุรการและก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายวิทยุประจำการอยู่ที่สถานี โดยทีมข่าวได้มีการพูดคุยเป็นข้อมูลสั้นๆโดยเจ้าหน้าที่ระบุว่าสารวัตรแบงค์นั้นท่านเป็นคนเก่ง ขยันนิสัยดีลูกน้องรักใคร่ท่านทำงานซื่อสัตย์ซื่อตรงไม่มีคดโกงใดๆ และเป็นผู้นำที่ดีนิสัยน่ารักส่วนตัวเป็นพนักงานฝ่ายงานธุรการอาจจะไม่ได้ร่วมงานในการออกปฏิบัติหน้าที่แต่ก็เห็นท่านทำงานอยู่เสมอ หลังจากนี้ก็ต้องเดินหน้าทำงานเพื่อประชาชนต่อไปขวัญกำลังใจในการทำงานก็เริ่มดีขึ้นทุกคนต้องสู้และก้าวต่อไป ขอขอบคุณสยามนิวส์